โอเคครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ คุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ปกครองน้องๆชาวเชตะทุกๆคนโอเค แล้วก็ขออนุญาตครับ สวัสดีท่านคณบดีนะครับ และท่านผู้บริหารแล้วก็ท่านอาจารย์โน้ตนะครับ ของคณะวิทยาการจัดการของราชภัฏนครปฐมทุกๆคนครับโอเคครับ วันนี้นะครับ อาจารย์ต้องนะครับก็ได้มีโอกาสครับ วันนี้จากอาทิตย์ที่แล้วครับ เราก็ได้เก็บคะแนนนะครับทำกิจกรรมกลุ่มเก็บคะแนนกัน แล้วเราก็จะมีเด็กๆอยู่ 2 กลุ่มครับที่คะแนนน้อยหน่อยโอเคไหมครับ คะแนนน้อยหน่อย เราก็เลยตกลงกันว่าถ้าคะแนนน้อยนะครับ เราก็คุยกันก่อนนะ ถ้าคะแนนน้อยเนี่ยเราจะต้องมีการออกมาร้องเพลง ที่ชื่อรักโลกาภิวัตน์นะครับ ก็เปรียบซะว่าเพลงนี้เป็นเพลงรักกันแหละครับ ก็คือขออนุญาต เล่นให้กับ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองของ น้องๆปี 3 ทุกๆคนแล้วกันเนาะโอเค แล้วก็อยากจะให้คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ แสดงถึง ความสุขในการเรียนของพวกเรา แล้วก็อยากให้ เห็นครับว่าการเรียนที่ของราชภัฏนครปฐมครับก็มีคุณภาพแล้วก็ มีความสุขไปในตัวโอเค เพราะฉะนั้นเพลงนี้จะเป็นยังไงแล้ว เราจะประกอบ MV กับ น้องๆปี 3 นะครับ มาร้องเพลงนี้กันโอเค จะเป็นยังไงไปว่ากัน
เคยรักคนคนหนึ่ง และก็ยังซึ้งกับคนคนนั้น ซึ่งมันก็เหมือนเดิมทุกประการไม่ว่าจะเนิ่นนานสักเท่าไร ก็ไม่คิดมีคนอื่น ต่อให้ปืนมาจ่อหัวไกลๆ จะยืนจะยันว่ารักเธอจนตายเป็นคนเดียวที่ได้ใจจากเรา ถึงไม่ได้เป็นคนแรกของเธอคิดได้เป็นคนสุดท้ายก็เอา อย่างน้อยชีวิตนี้ ก็ไม่อายเขาที่เรามีคนดีๆคอยห่วงใย ยังไม่รู้วันข้างหน้า ว่าจะโลกาภิ วัฒน์หรือไม่ แต่ความรักของเราที่ให้เธอไป จะนานเท่าไรก็ยังเหมือนเดิม ถึงไม่ได้เป็นคนแรกของเธอแค่ได้เป็นคนสุดท้ายก็เอา อย่างน้อยชีวิตนี้ ก็ไม่อายเขาที่เรามีคนดีๆคอยห่วงใย ยังไม่รู้วันข้างหน้า ว่าจะโลกาภิวัฒน์หรือไม่ แต่ความรักของเรา ที่ให้เธอไป จะนานเท่าไรก็ยังเหมือนเดิม จะยืนจะยันว่ารักเธอจนตายจะนานเท่าไรก็ยังเหมือนเดิม